สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะ หรือก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ขอแจ้งโปรโมชั่นดีๆก่อนเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่รอดอกเบี้ยพิเศษอยู่วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า สำหรับลูกค้าเมื่อก่อนนะคะ อาจจะต้องมีเครดิตหรือต้องเครดิตดีนะคะ ถึงจะใช้เงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะจัดโปรต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ไม่จำเป็นต้องมีเครดิต ไม่มีเครดิตก็สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษนี้ได้นะคะโปรโมชั่นนะคะตัดจัดตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์เท่านั้น สิบห้า เมษายนเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่รออยู่นะคะ รีบเลย สองจุดห้าเก้า ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือขับฟรี เก้าสิบ วัน เหมือนกันเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตเช่นเดียวกัน เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เจ้าดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าทั้งมีเครดิตและไม่มีเครดิตที่สำคัญรับทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ตอนนี้ต้องรีบเลยถ้าใครยังอยากได้รถก่อนสงกรานต์นะคะ ต้องบอกเลยถ้าหลังสงกรานต์จะไม่ได้โปรแคมเปญนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรออยู่หรือกำลังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ตอนนี้รีบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยใสขอนำเสนอเป็นเจ้า Isuzu D-Max คันนี้เลยนะคะ หนึ่งจุดเก้า Z C D นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้เลขไมล์แสนสามนะคะ ราคาสี่อ่า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาดีๆเลย สภาพใหม่กริบได้ สี่ ประตูสีบอลเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อได้ และอย่าลืมนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลย หรือเลือกโปรขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ไม่รอช้าสำหรับคันนี้นะคะโฉมหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ แต่ยังไม่ใช่โฉมเขี้ยวนะคะ ไม่รู้นะคนอื่นเรียกยังไงพลอยใสเรียกโฉมเขี้ยวละกัน อันนี้หน้านี้นะคะ จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่แต่ว่าบอกเลยว่าสวยมากไม่แพ้เลย ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Isuzu นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน ห้า กว สามสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ได้เลขทะเบียนสามตัวนะคะคันนี้ ต่อมานะคะในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ ก็จะได้เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวไฟหลอดไส้อยู่ในชุดโคมเดียวกัน สภาพสวยกริบเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกงา ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แท้เดิมโรงงานนะคะ พร้อมกับตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยกันชนด้านล่างสีเทาดำสีอ่าสีเทาสีบอลเทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างเรียบเนียน ตัวรถไม่เคยกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอน ที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถามว่าตรวจสอบได้ไหมบอกเลยว่าตรวจสอบได้ทุกคัน warranty ศูนย์ให้ทุกคันนะคะ สามารถนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลย ถ้าพบเจอนะคะว่าพลอยใสย้อมแมวขายเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ อันนี้นะคะเพิ่มความมั่นใจให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะพลอยใสจะรีวิวตามจริงเรียวๆเลยนะคะ ชนบอกชนนะคะพลิกคว่ำบอกพลิกคว่ำเนาะ นี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนนี่เลยเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้ากมนะคะนี่ไมล์แท้เดิมโรงงานแน่นอนอ่าไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกัน ได้ล้อแม็กของเดิมแท้ตรงรุ่นด้วยนะคะคันนี้นี่สภาพแม็กแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นบอกเลยคันนี้ยกสูงสวยมาก ซุ้มล้ออะไหล่โช้คอัพต่างๆ แท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ มาดูด้านข้างกันนะด้านข้างนะคะ มีในส่วนของตัวบันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยประหยัดงบเราไปอีกหลายพันเลย โลโก้นะคะ รุ่นมาครบนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวให้อยู่ในตัวกระจกเพียบพร้อม กระจกรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานทั้งสี่บานนะคะ ยังไม่ได้ติดฟิล์มเดี๋ยวแถมไปให้เลยคันนี้ด้ามจับประตูโครเมียมนะคะ สภาพสวยมาก คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมานะคะ นี่เลย ไฟเบรกดวงที่สามด้านท้ายอยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านท้ายกัน ทรงหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ ไฟท้าย daylight นะคะ ไฟเลี้ยวไฟหลอดไส้เป็นไฟแท้เดิมโรงงานทั้งหมด ติดตั้งในส่วนของตัวบันไดหลังมาให้ครบนะคะ เป็นตัวเครื่อง แซด ดี ดี ไอ คันนี้สวยมาก แม็กไลเนอร์ไม่ค่อยผ่านการใช้งานบรรทุกหนักมานะคะ คันนี้รับรองรับเปอร์เซ็นต์ได้เลย รับรับประกันได้เลยนะคะ ว่าไม่มี ย้อมแมวแน่นอน ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ในราคานี้นี่ ภายในเป็นสีดำออปชั่นแน่น ๆ นะคะ ดูเลย ปรับกระจกมองข้างแบบออโต้นะคะ โหมดต่างๆนะคะ มีให้ครบ ตรงนี้นะคะ สามารถใส่เหรียญใส่อะไรได้เวลาขึ้นทางด่วนก็ง่ายต่อการที่เราจะใช้งานนะคะ โหมดกันลื่นมีให้ พวงมาลัยเป็น multifunction ให้แล้วนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลย ชุดหน้าจออ่าชุดหน้าชุดเครื่องเสียงนะคะ มีมาให้ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ระบบ Air Analog นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำลวดลายนะคะ ตามสไตล์อิสุเลย นะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ มียับนิดหน่อย เดี๋ยวเราดึงให้นะคะ จัดการให้เหมือนรถใหม่แน่นอน คันนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนได้ไปพลอยใสการันตีเลยว่าถูกใจการันตีเลยกล้าการันตีเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะรถของเราเกรด เอ ทุกคัน ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ มีเบาะกลางนะคะ ซึ่งสามารถดึงลงมาได้เวลาเราทานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นที่พักแขนก็ได้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้เก็บเอกสารที่เกี่ยวของอเนกประสงค์ฝั่งซ้ายนะคะ มีให้ครบสภาพเบาะเนี่ยใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำแน่นอนคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ด สองจุดห้าเก้า ได้ด้วยนะคะ ได้ทุกรุ่นนะคะ ได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ ที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพและออกได้ทั่วประเทศ มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราวิ่งไปเซ็นให้เลย นะคะ ก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ กลัวไม่ทัน สามารถโอนจองมัดจำออนไลน์เข้าบริษัทเราได้เลยนะคะ บริษัทเรานะคะ เพชรยนต์เราเปิดบริการมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ที่สำคัญนะคะ เราเป็น dealer ใหญ่นะคะ มีแบงค์รองรับให้ไม่ว่าจะเป็นแบงค์หลักหรือแบงค์รอง มีให้มากกว่า สิบสี่ แห่งเลยให้เลือกเลยนะคะ มีให้เลือกเลย มีทั้งธนาคาร มีทั้งแบงค์ใหญ่ dealer ใหญ่ลิสซิ่งเรามีหมดนะคะ มั่นใจการันตีได้เลยนะคะ ใครอยากได้หรือสงสัยตรงไหนสามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือถ้าอยากให้พลอยใสดูแลนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ดูแลให้ดันเคสจนจบทุกคันแน่นอนนะคะ ใครที่เคยออกกับพลอยใสไปแล้วนะคะ จะรู้ดีเลยนะคะ รถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรด เอ ทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้พลอยใสฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ สภาพใหม่กริบไมล์แสนสามนะคะ ป้ายทะเบียน สามสี่หนึ่งสาม ตัว ใครสนใจรีบโทรหาพลอยใสได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างขวามือได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ